สวัสดีค่ะ ค่ะอีกมุมหนึ่งของเมืองโตเกียวเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้กับลูกสาวน้องพลอยสิเมื่อละได้มื้ออื่นนี้วันที่29เดินทางกลับ กรุงเทพ จากกรุงเทพไปเมื่อบ้านโคกสารซานุมานพุ่นละเด้อพี่น้องเฮา เจ้าภาพศรัทธากาถาพ้อกันงานกฐินนั่นละเอ้าเพิ่นบอกว่าฟังอีสานลำเพลินจะก่อนหนึ่ง โอ้ โอ้ย โอ้ยละน้อง โอ้ย ละฟ้าเอ้ยฟ้าสีเลเลหอมดอกแค่ยามคำคำ ฝ่ามน้ำตั้งเวลาตกคำคอยลงลอยเล่น แม่นวังเวินแม่นวังเวิน ละนะ ป้าตั้งแต่ปี 2515 เพลงนี้เนาะ ผู้ได้60 ปีก็ถือว่าเจ้าของ15 16 ปีเด้อจ้าเด้อ ฟังโค้งเมื่อยามคำเลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดเว้าวอนอ่อนคำฮักเหมือนอายเรียกเอินตีกลงน้ำเพลิดเพลินตุ่มเตยเตือนระวังเมินแผ่วมา ขอฝากสำเนียงนี้ลอยลองล่องลอยไปทั่วทารา สะกดเป็นมนต์ไอพี่ยาลอยลงมาหาน้องอยู่เวินเวิน เอ้า
ตีกองน้ำผู้ดังมาตุบเตินตุ่มเตอเตินระวังเบินเตอเตินตุ่มเตอเตินระวังเบินเตอเตินตีบาดยาวๆตีข้าผู้เยินเยินผู้ตีเอิ่นใส่แฟนคิวแล่นแค้นกันบ่แม่นแฟนไผคิวแล่นแค้นกันบ่แม่นแฟนไผใกล้เจ้าไม้มาหาไว้ตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ผู้ทางพี่ผู้ทางพี่
มีคู่ซ้อนหรือเกียงหรือไปก็คือบ่คือจากใดข้าใจเจ้าบ่ห่วงนางพัวดอกดังเจ้าผู้สักน้ำคำบัวดอกดังเจ้าผู้สักน้ำคำมวยผมนกผู้กกผมดำสิโอนฮับมาลงฟอนลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอนมาลงฟอน อ้าว รามรามก่อนงามงอนมาโฟนกันก่อน รามรามก่อนงามงอนมาโฟนก่อนนา ลีลาเหมือนดังหงเงินอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแก่นอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแก่นอ้าว ฮิวโอ้ฮู้ ไปเงาแท้อ้าว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นจะได้อีสานลำเพลินเมือง เจแปนญี่ปุ่นเฮานะคะ